สวัสดีค่ะ เรามาดูสาระน่ารู้กับการเลือกเก้าอี้นั่งถ่ายพับได้นะคะ ให้เหมาะกับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเรามาดูกันเลยค่ะ เก้าอี้นั่งถ่ายพับได้สำหรับใช้ในบ้านหรือนอกบ้าน ไปเป็นที่ปัสสาวะอุจจาระได้ และเก้าอี้นี้ยังเหมาะกับผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินไปไกลๆได้ไปเข้าห้องน้ำได้ หรือว่าคนป่วยคนชราที่ติดเตียงอยู่ที่บ้านนะคะ เก้าอี้นั่งถ่ายพับได้แบบไม่มีล้อนะคะ ก็จะมีฝาโถให้นะคะ เลยก็จะมีฝารองนั่ง ก็จะมีถังใส่อุจจาระปัสสาวะนะคะ สามารถล้างได้นะคะ สามารถล้างได้ สามารถแกะได้นะคะ ที่ไม่มีล้อนะคะ เราจะปรับระดับอยู่ที่ห้าระดับนะคะ ปรับได้อยู่ที่ห้าระดับนะคะ น้ำหนักเบาสามารถพกพาได้ เก้าอี้นั่งถ่ายพับได้แบบมีล้อนะคะ ก็จะมีฝานั่งนะคะ ก็เปิดมานะคะ ก็จะมีถังใส่อุจจาระปัสสาวะนะคะ แบบมีล้อเราจะปรับได้อยู่ที่สามระดับนะคะ ปรับได้อยู่ที่สามระดับนะคะ เราจะแนะนำแบบมีล้อนะคะ เพราะว่าจะสะดวกในคนที่ดูแล แล้วก็จะสามารถลากคนไข้ เคลื่อนที่ได้นะคะ ไปเข้าห้องน้ำได้สะดวกค่ะ น้ำหนักก็เบานะคะ สามารถพกพานะคะ พกพาได้ง่าย เพราะว่าสามารถพับได้นะคะ สนใจเก้าอี้นั่งถ่ายพับได้แบบมีล้อหรือไม่มีล้อนะคะ สามารถเข้าไปที่ติดต่อที่ B-MED Shop ใกล้บ้านคุณทุกสาขาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ